แม่แดงมาแล้วขอคอมเมนต์ปุ้ย L.กฮ.สั้นๆกลางโพสต์ปมเคลื่อนไหวจุกหลังลูกสาวลำไยไหทองคำไลฟ์สดพูดแทงใจดำเรียกได้ว่ายังเป็นประเด็น Talk of the Town ต่อเนื่องนะคะหลังจากเมื่อวันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมาทางด้านของนักร้องดังอย่างสาวลำไยไหทองคำค่ะได้มีการออกมาไลฟ์สดนะคะทุกประเด็นค่ะโดยมีการไลฟ์สดผ่าน TikTok เพื่อชี้แจงประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นนะคะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับปุ้ย L.กฮ.อดีตแฟนหนุ่มของเธอหรือว่าบอสเอลหวานแดนเซอร์ชายค่ะอดีตที่เคยอยู่ในวงเดียวกันซึ่งจากประเด็นนี้นะคะหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเดือดค่ะนานหลายสัปดาห์ก่อนจะยิ่งดราม่าขึ้นไปอีกนะคะเมื่อในไลฟ์สดดังกล่าวค่ะสาวลำไยเนี่ยได้ตอบคำถามเกี่ยวกับหนุ่มปุ้ยโดยเธอนั้นเนี่ยมีการกล่าวว่าต้องแยกระหว่างดีกับถูกใจถ้าเรื่องดีเนี่ยมันดีแต่บางเรื่องเนี่ยแม่บ้านเราจ้างได้แต่เรื่องอื่นๆที่ทำกันได้2คนเนี่ยเราจ้างไม่ได้ความดีมันไม่ใช่ผลตอบแทนของความรักซึ่งนอกจากนี้นะคะลำไยยังได้มีการพูดถึงบอสว่ามันก็ดีของมันนะมันก็ดีทุกคนมันก็ดีในส่วนของมันใครจะไปดีร้อยขนาดหนูเองเนี่ยยังดีบ้างไม่ดีบ้างและส่วนประเด็นคลิปหลุดเนี่ยสาวลำไยเองก็ยอมรับว่ามีคลิปจริงแต่ว่าเป็นโมเมนต์ส่วนตัวที่ถ่ายกันเองไม่ได้มีความโป๊เปลือยอะไรและก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้เผยแพร่สู่สาธารณะซึ่งบอกเลยนะคะว่าหลังจากนั้นค่ะฝั่งหนุ่มปุ้ย L.กฮ.ก็มีการออกมาเคลื่อนไหวทันทีหลังสาวลำไยไหทองคำเนี่ยพูดแทงใจว่าความดีมันไม่ใช่ผลตอบแทนของความรักซึ่งเรื่องนี้หนุ่มปุ้ยนะคะได้มีการออกมาโพสต์ภาพครอบครัวค่ะที่ปักใต้นะคะหรือว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จที่ผ่านมาที่หลายคนเนี่ยไม่เคยเห็นกันมาก่อนโดยหนุ่มปุ้ยค่ะได้มีการร่ายยาวนะคะเล่าความลำบากที่ฝ่าฟันมาตั้งแต่เยาว์วัยจนทำให้แข็งแกร่งแล้วก็เป็นปุ้ย L.กฮ.ในวันนี้ซึ่งหลังจากนั้นต้องบอกว่าทำเอาเหล่าคนดังในวงการบันเทิงมากมายนะคะมีการเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจหนุ่มปุ้ยกันสนั่นค่ะซึ่งในวงการบันเทิงนะคะต้องบอกว่าทางด้านของตัวแม่ลูกทุ่งค่ะที่เคยผิดหวังในเรื่องความรักมาก่อนอย่างคุณตั๊กแตนชลดาเนี่ยก็มีการเข้ามาคอมเมนต์หนุ่มปุ้ยด้วยโดยทางนั้นนะคะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ว่าหนูชื่นชมพี่ปุ้ยมากนะคะพี่ปุ้ยโชคดีแล้วนะคะที่เกิดมาในครอบครัวที่อบอุ่นแบบนี้ความโชคดีของพี่ปุ้ยก็คือความสุขเล็กๆที่เกิดขึ้นในทุกๆวันของพี่ปุ้ยค่ะแต่มันคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากที่ใครหลายคนไม่มีแต่ขอให้พี่ปุ้ยมีความสุขอย่างที่เป็นตลอดไปนะคะขณะที่ทางด้านของนักร้องรุ่นพี่แดนสตออย่างคุณบ่าววีค่ะก็มีการเข้ามาคอมเมนต์หนุ่มปุ้ยด้วยว่าอบอุ่นใบใจน้องปุ้ยนินทาทุกวันนี่กับในหัวโกเดะเดี๋ยวได้ประทะกันหลายคอนเสิร์ตรักกันกำลังใจกันพวกเราจากนั้นคุณแม่วันนี้สมทรงหรือว่าคุณแม่ของหนุ่มปุ้ย L.กฮ.นะคะก็มีการเข้ามาคอมเมนต์ด้วยการโอบกอดลูกชายแล้วก็ส่งข้อความให้กำลังใจแบบไม่ต้องพูดเยอะว่าสาธุดังรวยครับรักรักและล่าสุดนะต้องบอกว่าทางด้านของคุณแม่แดงค่ะหรือว่าคุณแม่ของสาวลำไยนะคะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วโดยเรื่องนี้นะคะคุณแม่แดงค่ะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ของหนุ่มปุ้ยนะคะที่บรรยายความซาบซึ้งถึงครอบครัวที่อยู่กันมาโดยแม่แดงค่ะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจหนุ่มปุ้ยด้วยการคอมเมนต์สั้นๆว่า รักรักรักขณะที่ชาวเน็ตนะคะก็ได้มีการเข้ามาชื่นชมแม่แดงค่ะว่ายังรักแล้วก็เมตตาแล้วก็ยังใจดีกับหนุ่มปุ้ยอยู่เสมออย่างไรก็ตามหลังเรื่องดราม่าสนั่นขนาดนี้นะคะต้องบอกว่านายห้างยักษ์ใหญ่ค่ายไหทองคำอย่างอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำนะคะก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวการันตีกระแสค่ะว่าสาวลำไยนั้นเนี่ยยังกระแสดีไม่มีตกซึ่งเรื่องนี้นะคะนายห้างค่ะก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวผ่าน Facebook ส่วนตัวโดยได้มีการระบุข้อความว่าลำไยคิวแน่นถึงปี 70 เหลือคิวบ่ายหัวค่ำกับตีหนึ่งใครเห็นว่าตลาดนักร้องราคา 55,000 ถึง 120,000 บาทยังว่างอีกจึงต้องเปิดออดิชั่นเสริมทัพด่วน 30 มีนาคมนี้ที่สตูดิโอ 7 ท่ามกลางชาวเน็ตค่ะที่ยังเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นนะคะท่ามกลางกระแสสังคมที่วิจารณ์เรื่องนี้กันเดือดต่อเนื่องและงานนี้นะคะคลิปที่สาวลำไยไหทองคำค่ะมีการพูดเคลียร์เรื่องราวดราม่านี้นะคะจะเป็นอย่างไรหลังชาวเน็ตค่ะมีการวิจารณ์กันดุเดือดเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
พี่ปุ้ยเป็นคนไม่ดีหรอครับพี่ต้องแยกระหว่างดีกับถูกใจนะ คือถ้าเรื่องดีไม่ดีเนี่ยมันดีค่ะเรื่องดีมันดีแต่บางทีแม่บงแม่บ้านอ่ะเราจ้างได้แต่เรื่องอื่นๆที่ทำกันได้สองคนเราจ้างไม่ได้ คุณพี่เข้าใจใช่ไหมคะ ความดีมันไม่ใช่ผลตอบแทนของความรักเข้าใจปะ นะเอาปัจจุบันสิคุณพี่ ก็สั่งคอยก็ไปคบพระตัว แห่งดี
เอาผัวเป็นพระได้พี
หลายคนแบบจะตั้งไม่ต้องตั้งคำถามว่าดีไม่ดีคือเรื่องดีอ่ะดีค่ะทุกคนแต่บางที แฟน ถามว่าไอ้เรื่องทำกับพวกกับข้าวอ่ะไอ้นี่ไหมดีแต่ว่าตรงนั้นเราจ้างแม่บ้านทำได้หนูมีแม่บ้าน2 คนนะคะและพี่ปุ้ยไม่เคยได้ต้องทำงานบ้านนะคะบางทีมันเป็น เขาพูดหยอกเขาไอ้นู่นนี่นั่นคนจะว่าเขาถูบ้านอะไรเขาไม่ได้ถูบ้านนะคะทุกคนเขาไม่ได้ซักผ้าให้หนูนะคะหนูมีแม่บ้าน หนูมีแม่บ้านทำค่ะคุณพี่
อยู่กับพระก็บอกได้ดีเขาบอก
บางทีพระยังไม่ดีเลยอะคิดดู แต่บางทีโมเมนต์ต่างๆอะไรเงี้ยที่แบบว่าการเข้าสังคมอะไรต่างๆที่แบบเราไปเจอเพื่อนเจอฝูงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน มันเป็นสิ่งที่เราจะจ้างแม่บ้านไปออกงานแทนกับเราไม่ได้
ให้งานจ้างแม่บ้านไปงานวันเกิด
จ้างว่าคืออย่างเรื่องงานมันเกิดหรือว่าอะไรเนี่ยมันหนูไม่ได้เกิดปีเดียวหนูไม่ได้เกิดหนเดียวมันคบกันมา9 ปีมันเกิดมี9 ครั้ง ไม่ใช่ครั้งแค่ครั้งล่าสุดหรือว่าครั้งอะไร จำแอร์ได้
มันไม่เบอร์5นะแอร์บ้านไหนไม่เบอร์5มาตอบกูเลยกูศูนย์ได้ศูนย์
โรงงานมันผลิตเครื่องเดียว
จำแอร์ได้
แอร์อีหยังนี่มานี่วันนี้แอร์ของอะไรนี่
แอร์กี่ ปารีสอยู่
ตบมันอยู่ไกลอะค่ะมันหยุมบ่หอดหรอก
โสดค่ะตอนนี้โสดรับสมัครแฟนเพิ่ม
ชื่อต่อไปรันค่ะ
เออรันคิวค่ะ
แล้วบอสดีไหม มันก็ดีของมันอะมันก็ดีทุกคนนั่นแหละค่ะทุกคนมันก็ดีในส่วนของมัน มันใครจะไปดีร้อยเรื่องขนาดหนูเองก็ยังดีบ้างไม่ดีบ้างคนถามก็ยังไม่รู้ดีกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมล่ะ
แล้ววันนี้คุณพี่ทำดีหรือยังคะในเพจหนูอะ
บางวันหนูก็ดีบางวันหนูก็ไม่ดีก็ตามอารมณ์แต่ว่าเราก็ใช้ชีวิตตาม นี่แหละค่ะโลกมนุษย์เกิดมากินขี้ปี้นอนแล้วก็ตายไปคุณพี่ จริงคือดีแต่ละคนมันไม่เท่ากันเนาะเปอร์เซ็นต์ของความแบบความดีมันอยู่ที่ว่าความรัก มันอยู่ที่ว่า mindset ของความรักของคุณน่ะ คุณให้อะไรกี่เปอร์เซ็นต์คุณให้เซ็กสมมติบางคนให้เซ็ก 100% ให้ ความดี 3% อะไรเงี้ยมันอยู่ที่ว่าเรื่องไหนเขาให้เรื่องไหนเป็นหลักอะค่ะทุกคนมันอยู่ที่ เราเลือกอะ ความดีถ้าเกิดวัดกันแค่ว่าความดีตรงเนี้ย หนูเชื่อว่าแบบ ก็น่าจะมีหลายคนที่ คือไม่งั้นมันไม่มีคนเขาเรียกว่าอะไรอะ มันตอบยาก อธิบายเป็นคำพูดไม่ถูก มันก็มีทั้งดีไม่ดีอ่ะ
แม่แกะผมไหม
ได้เอามา
จะลุกตั้งแต่ตี 2ว่าประเด็นต่อหาเต้นแบบมือนี้
อีหลี มันดีคนละแบบค่ะทุกคน แก้มอยู่ข้างพี่ไอ้นะ หนูตอบได้หมดนะแบบคำถามแบบนู่นนี่นั่นอะไรหนูตอบได้หมดเลย
แล้วไม่เคยเงียบด้วยค่ะ
แต่ว่าบางทีการที่เราพิมพ์ลงในโซเชียลหรือว่าอะไรเงี้ย มันก็ไม่พอเราพิมพ์ไปปุ๊บบางทีมันมีคำถามอย่างเรื่องที่แบบ ว่าทำไมไม่ออกมาพูดทำไมไม่ออกมาขอโทษอะไร ทุกคนฟังนะคะ มันจบไปตั้งแต่7 เดือนที่แล้วขอโทษกันจนจบตั้งแต่7 เดือนที่แล้วแล้วตอนนี้ทุกคนเพิ่งจะมารู้ แล้วซึ่งพอทุกคนมารู้ปุ๊บหนูก็ยอมรับว่าเคยคุยกันจริงในช่วงนั้นในช่วงหนึ่งแล้วไทม์ไลน์ก็คือแจ้งไปหมดแล้วส่วนที่มันเป็นประเด็นต่อเนื่องเนื่องจากมันมีเรื่องของจำนวนเงินเข้ามาเกี่ยวคนเลยอยากรู้ว่ามันอะไรยังไง แค่นั้น ส่วนเรื่องคลิปมีคลิปจริงค่ะเป็น moment ที่ถ่ายกันและอยากดูกันแค่2 คนไม่ได้อยากให้ใครดู แล้วก็ไม่อยากจะปล่อยสู่สาธารณะมันเป็นคลิปที่เป็น moment ถ่ายในห้องไม่ได้โป๊เปลือยอะไร
มันเป็นใส่สภาพ
ส่วนตอนเนี้ยพอมันมีเรื่องนี้ขึ้นมาพวกเว็บพนันต่างๆมันก็เอาคลิปคนหน้าเหมือนหรือ AI มาตัดต่อเพื่อผลประโยชน์ของพวกเขาเองซึ่งต้องจ่ายค่าเข้าไปดูหรือว่าคนนี้ก็ดูดออกมาแล้วส่งต่อซึ่งบางคนอ่ะเข้าใจว่าเป็นหนูเรื่องอื่นไม่เครียดเลยเครียดตรงที่ลมนุ่มเหลียวหูเสื้อลายหนุยแหล่กู ลื่นคุ้นไม่เสิร์หลุด
เออ
แค่นี้
จริง
มันเป็นการ discredit กันอ่ะมันไม่เซิร์หลุดเข้าใจป่ะคุณพี่ช่วยหาคนที่มันเซิร์กว่านี้ได้ไหมแล้วนมโอ้ sorry <laughs> ลมนมให้มันสวยหน่อยได้ไหมให้มันเป็นลงซุงหน่อยนิดนึง
ขอเอาคนที่เป็นเทคนิคดีมาหน่อยได้ไหมเอามาแทน
ขอคนที่แบบ มันตรงปกได้ไหมมันตรงปกกับบนเวทีได้ไหมหนูบอกหนูก็พูดว่าหนูตรงปกจบ เราก็ทำงานกันนะคะทุกคน เพราะว่าชีวิตเรามันต้องเดินต่อไป เรื่องเกิดขึ้นก็อธิบายให้ฟังแค่นั้น พี่โบขอบคุณค่ะแต่ว่าคนที่เขาแบบว่าไม่ต้องการจะรับฟังอ่ะบางทีคำตอบมันอยู่ในโพสต์หนูนะ แต่เขาไม่ต้องการจะรับฟังอ่ะ เขาก็ตั้งคำถามขึ้นมาใหม่หนูก็ตอบไม่หมดหรอก เพราะฉะนั้นคนที่เขาไม่ได้อคติอะไรเงี้ยเขาก็จะ
คิดไม่หมดเอานี้ขยับไปก่อน
ฟังคำตอบของเราแต่บางทีถ้าเกิดคนที่เขาไม่ได้หรือคนที่เขาไม่ได้ชอบเราอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ได้ปะ
<coughs> หนูรู้สึกว่าทุกคนแบบว่าก็ happy ในส่วนตรงนั้นณวันนู้นนะคะ happy ในส่วนตรงนั้นไปแล้ว แล้วทุกวันนี้มันมีแบบบางคนบางคนหรือเพจบางเพจเอาอีกแล้วกู ที่แบบ ไม่ได้สนใจอะไรแบบอยากจะแบบว่าสร้างเรียกกระแสข่าวอะไรขึ้นมาก็เรียกบางอย่างเอาคลิปเอาอะไรเก่าๆมาแบบว่ามาเขียนแคปชั่นใหม่มานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะเพื่อแบบให้คนเข้ามาเนี่ยพวกนี้ก็มีแต่ว่าถามว่าเราแบบเราไอ้นี่ไหมเราก็ไม่ได้ชอบหรอกแต่ว่าหนูคิดว่าคือทุกคนทำอะไรมันทุกอย่างมันมีผลของการกระทำอย่างเช่นตัวหนูอะไรที่มันเกิดขึ้นมามันดีหรือไม่ดีเราก็ได้รับผลของการกระทำของเราไปแล้วเราก็ยอมรับแล้วก็ใช้ชีวิตส่วนพวกนั้นหนูก็แค่คิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่เขาทำไม่ดีทำกรรมทำอะไรก็ มันก็เป็นกรรมของเขาไปเองอะไรเงี้ย ทุกวันนี้ทุกคน move on กันหมดแล้วนะคะ เรื่องความสัมพันธ์อะไรกับใครใดๆอ่ะมันจบไปนานแล้วทุกคนแต่หนูยังคุยกับทุกคนได้เหมือนเดิม พบ
ถ้างั้นไม่สามารถให้พี่ปุ้ยอยู่บ้านได้ด้วยนะคะ
คืออย่างเช่นหนูกับพี่ปุ้ยมันระหองระแหงกันมานานแล้วแต่ว่าเราก็ยังอยู่ด้วยกันได้เหมือนเดิมเรายังไปกินข้าวนู่นนั่นอะไรกันได้เหมือนเดิมหรือว่ากับเรื่องน้องเนี้ยเรื่องบอสเนี้ยมันจบกันไปตั้งนานแล้วแต่เราก็ยังทำงานด้วยกันได้เหมือนเดิมเจอหน้ากันเราก็ยิ้มแย้มกินข้าวกันได้เหมือนเดิมค่ะทุกคน หรือแม้กระทั่งแฟนเก่าเมื่อหนู10 ปีหรือ10-20 ปีสมัยเรียนต่อให้เจอหน้ากันหนูก็ยังทักทายยิ้มแย้มกับเขาได้ปกติเพราะหนูเป็นคนที่ถ้าเลิกกันดีหนูก็ไม่ หรือเลิกไม่ดีถ้ามันไม่ได้แย่มากอะไรเงี้ยเราก็คุยได้ แต่ว่าตอนนี้ก็ นะฮะ กำลังจะไปอาบน้ำแล้วนะฮะ
อาจจะต้องลงจริงแล้วค่ะ
อาจจะต้องไปอาบน้ำนะฮะคุณพี่ ใครจะสร้างข่าวจะอะไรจะตัดอะไรไปลงก็ตัดแบบยาวๆนะคะหรือว่า ช็อตไหนที่มันแบบว่าไม่สวยก็ใส่ฟิลเตอร์ทับไปได้ให้มันสวยให้มันสร้างอะไรขึ้นมาสร้างด้วยกันให้มันแบบ ให้มันสวยงาม ให้มันไม่เป็นการ discredit กันได้ไหม ได้ไหม หรือถ้าจะตัดต่อขอร้องสวยๆเอาหุ่นสวยๆได้ไหม ลำไย บอกมันไม่ได้จริงๆนะมันไม่จริงๆคือทุกคนหนูว่าหนูจบไปแล้วอะ มันทุกคนมันก็แบบ เราคุยกันเข้าใจแล้วไง เราไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกัน
4,500 ชิ้น
คือมันจบไปแล้วแต่ว่าเราก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกันไงหนูก็ไม่รู้จะไปโกรธจะไปเกลียดใครทำไมอ่ะหนูไม่โกรธไม่เกลียดใครทั้งนั้น
และงานนี้นะคะเรื่องราวดังกล่าวค่ะจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะสำหรับประเด็นของลำไยปุ้ย L.กฮ. แล้วก็บอสเอลหวานนะเนี่ยประเด็นนี้นะคะจะมีใครเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวออกมา take action อีกหรือไม่ทั้งนี้หากมีความอัปเดตอย่างไรนะคะไทยนิวไม่พลาดอัปเดตคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์ค่ะ